อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 797 สถานะของผู้ใช้พลังสั่นคลอน รีบช่วยกันเร็วเข้าแล้ว นั่นพวกคุณกำลังทำอะไรตอนนี้ยังมีเวลาให้ทะเลาะกันอีกหรือ ฉินเฟิงตำหนิ เป็นเพราะความอาจหาญและความสามารถที่ฉินเฟิงแสดงให้ทุกคนได้เห็น ทำให้แม้คนธรรมดาจะรู้แล้วว่าผู้ใช้พลังได้สูญเสียความรุ่งโรจน์ที่เคยครอบครอง แต่พวกเขาก็ยังไม่กล้าดูถูกฉินเฟิง บวกกับสถานะทางสังคมที่มีมายาวนาน ในช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่าง1 หรือ 2 วัน ย่อมไม่อาจถูกทำลายลงได้ คนเหล่านี้เชื่อฟังคำพูดของฉินเฟิง แต่ละคนเริ่มเคลื่อนไหวบ้าง ยกเชื้อเพลิงบ้างคอยจุดไฟ ไม่นานเบื้องล่างนอกประตูเมืองทิศเหนือก็ลุกเป็นไฟ เชื้อเพลิงถูกเติมเต็มลงไปอย่างต่อเนื่อง เริ่มขยายเป็นวงกว้าง งูพิษพวกนี้ไม่แข็งแกร่งมาก นักมีเพียงพิษจากเขี้ยวเท่านั้นที่ทรงพลัง อีกอย่างสิ่งมีชีวิตประเภทนี้มักกลัวไฟ เมื่อเปลวเพลิงลุกโหม พวกมันก็ล่าถอยอย่างเร่งรีบไม่กล้าเลื้อยขึ้นมาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามฉินเฟิงที่อยู่อีกฝั่งของทะเลเพลิง มองเข้าไปในป่าอันลึกลับจากระยะไกล และเกิดความรู้สึกตลอดเวลาว่าภัยพิบัติร้ายแรงยิ่งกว่ากำลังเฝ้ารอพวกเขาอยู่ อุณหภูมิโดยรอบสูงขึ้นเรื่อยๆ ผู้อพยพบางคนมีอายุมากแล้วไหนจะเด็กๆที่ยังไม่ได้รับการปลุกพลัง พวกเขาเริ่มทนไม่ไหว ล่าถอย ฉินเฟิงสั่งการละทิ้งกำแพงเมือง ฝูงชนทยอยหนีกลับไปเบื้องหลังมองจากมุมสูงราวกับกระแสคลื่นน้ำ เนื่องจากเหตุการณ์นี้สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ชาวเมืองเลยตามเข้ามาสมทบมากขึ้นเรื่อยๆ บนถนนเต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่าน ดังนั้นเวลาล่าถอยเลยยิ่งสับสนวุ่นวาย ในทางตรงกันข้ามในตอนนี้ไม่สามารถใช้ ability และวรยุทธ์โบราณได้ ส่งผลให้ผู้ใช้พลังกระทั่งควบคุมฝูงชนไม่ให้เสียงดังยังทำไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ยังวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆ รองเจ้าเมืองกวนตอนนี้ควรทำอย่างไรดี พวกเราต้องไปที่ไหน นั่นสิช่องว่างมิติบนฟ้าจะยังเปิดขึ้นอีกไหม พวกเราจะออกไปได้เมื่อไหร่ รัฐมนตรีหลี่ฉันได้ยินจากคนอื่นๆมาว่าไม่สามารถใช้พลังได้อีกแล้ว ถ้างั้นแล้วกองทัพล่ะ เมื่อไหร่กองทัพจะมาช่วยพวกเราสักที ในฝูงชนแต่ละคนเอ่ยถามคำถามตรงประเด็น ใครบอกคุณว่าไม่สามารถใช้พลังได้อีกแล้ว หลี่หยวนซานชะงักงันมองไปยังชายคนนั้นอย่างเดือดดาล ร่างของชายคนนั้นสั่นสะท้าน ก่อนเหลือบมองไปยังผู้ใช้พลังที่อยู่รอบๆตัวเขา และพบว่ามีหลายคนหลบสายตา การกระทำนี้ช่วยยืนยันความคิดได้เป็นอย่างดี กล้าเอ่ยเสียงดังสวนกลับไป ไม่ใช่แบบนั้นหรอก หรืองั้นในเมื่อคุณปรากฏตัวแล้วทำไมไม่สู้ ผู้ใช้พลังคนอื่นๆก็เหมือนกัน ไม่เห็นมีใครไอช่วยยุทธโบราณหรือ ability เลยจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ทำแต่พวกคุณทำไม่ได้ต่างหากใช่ไหมชาวเมืองคนนั้นระบายความในใจออกมาเป็นธรรมดาที่เขาจะเกิดความกังวล ถ้าผู้ใช้พลังไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้งั้นก็จะไม่มีใครสามารถปกป้องพวกเขาได้อีกแถมคนพวกนี้ยังผลักภาระตอนเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายให้กับพวกเขาอีก นั่นยิ่งเท่ากับเป็นการเพิ่มโอกาสตาย ขณะเดียวกันในมุมมองของผู้ใช้พลังเห็นได้ชัดว่าชีวิตของพวกเขามีค่ามาก หากสามารถรอดชีวิตออกไปได้พวกเขาสามารถทำอะไรได้อิสระตามต้องการตอนนี้สถานการณ์ของเมืองยังไม่ชัดเจน แต่ที่ชัดเจนก็คือยังมีผู้ใช้พลังรอดชีวิตอยู่อีกมากอย่างน้อยก็มีหลี่หยวนซานกับกวนฉาน หากออกไปได้ด้วยฐานะระดับสูงในพันธมิตรมนุษย์ย่อมมีคนให้ความช่วยเหลือพวกเขา เดิมทีหากไม่ตกอยู่ในสถานการณ์แปลกๆเช่นนี้การติดตามทั้งสองคนถือเป็นตัวเลือกที่ดีทว่าในตอนนี้ชาวเมืองไม่อยากถูกทั้งสองคนส่งไปตายและในเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นแค่คนอ่อนแอแล้ว ฝั่งชาวเมืองที่มีจำนวนมากกว่าย่อมไม่ต้องหวาดกลัวและเกรงใจพวกเขาอีกต่อไปหลี่หยวนซานมองไปยังคนธรรมดาพวกนี้หัวใจเต้นแรงเกิดความรู้สึกแย่สายตาไว้วางใจแบบนี้เกรงว่ามันจะทำให้สถานะของเขาสั่นคลอนหลี่หยวนซานคิดเอ่ยปากปฏิเสธแต่ในเวลานั้นเองอีกเสียงหนึ่งได้ดังแทรกเข้ามาในหูของฝูงชนที่พวกคุณก็ไม่ถูกซะทีเดียวแต่เรื่องที่ว่าผู้ใช้พลังไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้ในตอนนี้เป็นเรื่องจริงนายพลฉินเอ๋อกวนฉานรีบขยิบตาเตือนฉินเฟิงแต่อีกฝ่ายไม่สนใจกล่าวต่อว่าฉะนั้นพวกคุณอย่าหวังว่าจะให้คนอื่นคอยปกป้อง ถ้าอยากรอดชีวิตก็จงปลุกจิตแห่งการต่อสู้ให้ลุกโชนเรียกความเชื่อมั่นว่าจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป พวกเราสามารถช่วยพวกคุณได้แต่ไม่มากเกินความจำเป็นดังนั้นอย่าคิดหวังพึ่งพาใครฉินเฟิงตะโกนในประโยคนี้ส่วนใหญ่พยายามสร้างแรงดลใจให้ฝูงชน บอกว่าพวกเขาเองก็สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้นะเพราะท้ายที่สุดแล้วในปัจจุบันผู้ใช้พลังไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้อีกต่อไป เอาจริงๆผู้ใช้พลังบางคนไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ด้วยซ้ำยังไงก็ตามเมื่อคำพูดนี้ถูกประกาศออกไปคนที่มีจิตใจเข้มแข็งต่างก็รับทราบเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นแต่คนที่อ่อนแอกลับหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมสิ้นหวังมากขึ้น และสำหรับคนที่สิ้นหวังต่อให้คนทั้งโลกเอ่ยปากยืนกรานพวกเขาก็ไม่เห็นด้วยทั้งยังบังเกิดความแค้นความไม่พอใจในจุดนี้ ถ้าแบบนั้นเงื่อนไขที่พวกเขาเคยเสนอก่อนหน้านี้ อย่างให้พวกเราจ่ายภาษีที่มากขึ้นล่ะ จะให้ทำเป็นลืมมันไปหรือ พอถึงช่วงเวลาวิกฤตพวกเขาไม่มีประโยชน์ แม้แต่ผายลมด้วยซ้ำ ให้พวกเราสู้เอาตัวรอดเอง แล้วจะมีพวกผู้ใช้พลังไว้ทำไมอา หลังชายคนนั้นพูดจบหลายคนก็รู้สึกว่าเห็นด้วยพวกเขาคาดหวังให้มีคนปกป้องตน ฉินเฟิงแสยะยิ้มเย็นกล่าวว่า พวกคุณอาศัยอยู่ในฉงโหลเป็นเวลานาน ก่อนหน้านี้เป็นใครที่คอยปกป้องพวกคุณ ใครกันเป็นคนมอบที่พักอาศัยในเมืองให้พวกคุณ ไม่ต้องไปถูกสัตว์ร้ายจับกินนอกกำแพงเมือง พวกเขาปกป้องพวกคุณมาตลอด 30-40 ปี แค่นั้นยังไม่พออีกหรือแล้ว นี่อะไรแค่ปกป้องไม่ได้ครั้งเดียว พวกคุณก็บ่นแล้ว ถ้าพวกคุณมีความสามารถก็แค่จับอาวุธในมือแล้วออกไปสู้และล่าสังหารมาให้ได้ซะต้องรู้นะว่า นี่อาจเป็นโอกาสเดียวของพวกคุณ ฉินเฟิงสามารถคาดเดาบางอย่างได้ในใจของเขา ก่อนหน้านี้เขาสามารถโค่นพืชกลายพันธุ์เลยทำให้ได้รับพลังพิเศษบางอย่างมา ตอนนี้ร่างกายของเขาไม่เกิดความรู้สึกว่าถูกยับยั้งอีกต่อไป ราวกับว่าเขาปรับตัวให้เข้ากับกฎเกณฑ์ของมิตินี้ได้แล้ว ฉะนั้นนี่มิได้หมายความว่าคนธรรมดาพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันหรือ จะเป็นอย่างไรหากชาวเมืองเหล่านี้สามารถได้รับพลังงานที่นี่ได้ นั่นไม่หมายความว่าหลังจากพวกเขาออกไป พวกเขาจะกลายเป็นผู้ใช้พลังหรอกหรือ การค้นพบนี้แทบจะเป็นการพลิกตลบโลกทั้งใบแม้ฉินเฟิงยังไม่มั่นใจก็เถอะ กระนั้นเขาก็หวังเช่นกันว่านี่จะเป็นโอกาสใหม่ของมนุษยชาติ พอฉินเฟิงพูดจบผู้คนก็ราวกับถูกชำระล้างจิตใจ ไม่มีใครคิดถกเถียงเรื่องประเด็นนี้อีก สีหน้าของเหล่าผู้ใช้พลังค่อยผ่อนคลายมากขึ้นทุกคนรู้สึกว่าฉินเฟิงกำลังพูดให้พวกเขา ฉินเฟิงเดินไปหาหลี่หยวนซานและเอ่ยถาม กระดาษก่อนหน้านี้เขียนว่าอะไรบ้าง หลี่หยวนซานไม่สามารถปกปิดมันได้ในตอนนี้ มอบกระดาษแก่ฉินเฟิง ฉินเฟิงกวาดตาอ่านและเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นวิธีที่ไปหลี่ใช้ปกป้องเขา ตอนนี้ขอให้ทุกคนมุ่งหน้าไปยังใจกลางเมืองพร้อมกัน พรุ่งนี้ช่องว่างมิติจะเปิดขึ้นอีกครั้ง เพื่อพาพวกคุณทั้งหมดออกไป เวลานี้เหล่าคนธรรมดาบังเกิดความโล่งอกในที่สุด ตราบใดที่พวกเขาออกจากที่นี่ไม่ติดแงกอยู่ในเมืองบ้าบ้านี่ แค่นั้นก็พอแล้ว รัฐมนตรีหลี่ท่านรองเจ้าเมืองกวนขอฝากคนพวกนี้ไว้กับคุณ ส่วนผมมีภารกิจพิเศษต้องทำไว้ภายหลังจะกลับมารวมตัว นั่นคุณคิดจะไปไหน แม้หลี่หยวนซานจะไม่รู้สึกดีกับฉินเฟิง แต่ตอนนี้เขาไม่อยากให้ฉินเฟิงแยกตัวออกไปจริงๆ ปัจจุบันความแข็งแกร่งของพวกเขาถูกสะกดเอาไว้ หากเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นคงแย่ อย่าลืมสิว่าพวกเขาเชื่อมั่นว่าชีวิตของตัวเองมีค่ามาก เป็นภารกิจพิเศษจากตัวตนทรงอำนาจเลเวล S ผมต้องไปจัดการให้เสร็จสิ้น ว่าจบฉินเฟิงก็หยิบตราของแซดออกมาเดิมฉินเฟิง เชื่อว่าแซดเป็นคนขององค์กรมืด แต่ในความเป็นจริงแล้วคนคนนี้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับพันธมิตรมนุษย์ ตึกเป็นตัวตนทรงอำนาจเลเวล S จริงๆ ทั้งสองตื่นตะลึงเวลานี้ไม่มีใครกล้าหยุดฉินเฟิง ตอนที่ 798 งานวิจัยสำคัญ หลี่หวนซานรับหน้าที่ดูแลผู้ใช้พลัง ส่วนกวนฉานคอยจัดการชาวเมืองคนธรรมดา พาพวกเขาออกเดินทางไปยังที่ตั้งใจกลางเมือง มีเฉพาะฉินเฟิงที่แยกตัวมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกของเมืองเพียงลำพัง ภายในตรอกซอกซอยที่ไม่เตะตาผู้คน มีดกษัตริย์ครามกวาดลงบนพื้นปัดเศษดินทั้งหมดออกไปด้านข้าง และพบกับประตูเหล็กบานหนึ่ง ประตูเหล็กบานนี้ดูไม่ต่างจากฝาท่อระบายน้ำ เป็นรูปทรงกลมมีกระทั่งฝุ่นเกาะด้านบน แม้ดูเรียบง่ายแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น หากไม่ใช่เพราะเกิดมิติทับซ้อนขึ้น ที่ปรากฏให้เห็นคงเป็นพื้นอิฐแบบเดียวกับพื้นรอบๆ ประตูนี้ได้รับการตกแต่งโดยผู้ใช้ Ability ดินเลเวล A ต่อให้รุ่ยฉงมาตรวจสอบด้วยตัวเองก็ไม่อาจพบได้ ช่างเป็นอะไรที่น่าเสียดาย หลังจากมิติทับซ้อน Ability นี้เลยหายไปฉินเฟิงถึงสามารถพบมันได้อย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงกระโดดลงจากประตูใช้เท้าย่ำไปตามกำแพงรอบตัว ต้องลงไปลึกกว่า 30 เมตรถึงค่อยพบทางเดินแนวนอน จากนั้นเดินต่อไปอีกหลายก้าวก็พบกับประตูอีกบานหนึ่ง ประตูบานนี้เดิมทีมันถูกปิดกั้นไว้อย่างแน่นหนา แต่ฉินเฟิงแค่ผลักเอามันก็เปิดออกแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร เพราะเทคโนโลยีในปัจจุบันล้วนใช้ไฟฟ้าทั้งยังผ่านการแปลงพลังงาน ขณะที่มิติแห่งนี้พลังงานทั้งหมดถูกยับยั้ง เครื่องจักรและระบบป้องกันเลยไม่ทำงาน ฉินเฟิงจึงสามารถเดินทางโดยไร้อุปสรรคไปตลอดทาง ฐานทดลองแห่งนี้ไม่ใหญ่มากนักดังนั้นฉินเฟิงเดินไปไม่นานก็พบกับบางคน อะคุณเป็นใครเข้ามาได้ยังไง ชายคนนั้นอุทานด้วยความตกใจแต่ยังยกอาวุธในมือมุ่งเป้ามายังฉินเฟิง อาวุธชิ้นนี้เป็นปืนที่สามารถใช้กับผู้ใช้พลังเลเวล G ได้ในช่วงเวลาที่ความแข็งแกร่งถดถอย เมื่อคุณไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์รูนได้ อาวุธปืนชนิดนี้ถือว่าร้ายแรงทรงอานุภาพที่สุด สิ่งสำคัญก็คือมันไม่ใช่อุปกรณ์รูนดังนั้นสามารถใช้ในพื้นที่ต้องห้ามแห่งนี้ได้ ใจเย็นก่อนผมถูกด็อกเตอร์ แซดส่งมา ฉินเฟิงสาธยายถึงตัวตนทรงอำนาจเลเวล S คนนั้นที่กล่าวอ้างว่าเป็นหมอ ยิ่งพูดยิ่งรู้สึกอึดอัดใจ แต่นั่นคือสิ่งที่แซดเคยบอกกับฉินเฟิงมาก่อน อาที่แท้ก็เป็นคนของด็อกเตอร์ แซดคนอื่นๆผ่อนคลายความระมัดระวังของพวกเขาลง ด็อกเตอร์แซดขอให้ผมพาสัตว์ร้ายจอมเขมือบออกไป และพวกคุณสามารถมาพร้อมกับผมได้เช่นกัน ฉินเฟิงกล่าว อย่างไรก็ตามคำตอบของนักวิจัยเหล่านี้มันเกินความคาดหมายของฉินเฟิง งั้นฉันขอไม่ไปก็แล้วกัน หนึ่งในนักวิจัยที่มีผมขาวเต็มหัว ตอบสวนกลับมาทันที แล้วเขาก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่เหลียวมองกลับมาอีกเลย คงไปด้วยไม่ได้หรอก เพราะฉันต้องศึกษาสิ่งที่ได้มาในวันนี้ ขอบายดีกว่าโปรเจกต์ในครั้งนี้จะทำให้มนุษยชาติตกตะลึงอย่างแน่นอน แล้วพวกเราจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค การแสดงออกของคนเหล่านี้ดูตื่นเต้นสุดๆ เทียบกับท่าทีของชาวเมืองข้างนอกที่ฉินเฟิงเคยเห็นแล้ว แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และฉินเฟิงสามารถบอกได้ว่านักวิจัยเหล่านี้ทั้งหมดเป็นผู้ใช้พลัง กระทั่งชายชราที่จากไปคนแรกเกรงว่าจะเป็นผู้ใช้วรยุทธ์เลเวล B นี่คือพื้นที่ต้องห้ามการใช้ชีวิตเป็นเรื่องยากเกินจะทน ทว่าอีกฝ่ายกลับดูมีชีวิตชีวามาก และประเด็นก็คือไม่เต็มใจที่จะออกไป ฉินเฟิงกล่าวเสียงหนักแน่น งานวิจัยของพวกคุณสามารถรอได้ พวกคุณต้องออกไปก่อน เพราะท้ายที่สุดแล้ว สิ่งสำคัญคือพวกคุณต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป เมืองฉงโหลได้รวมเข้ากับระนาบอื่น กลายเป็นมิติทับ แต่ฉินเฟิงยังพูดไม่ทันจบนักวิจัยคนหนึ่งก็โบกมืออย่างไม่สบอารมณ์ กล่าวว่า แน่นอนพวกเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่มิตินี้มีความพิเศษนัก เห็นได้ชัดว่ามีหลายอย่างควรค่าแก่การศึกษา คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มีความหมายขนาดไหนต่อพันธมิตรมนุษย์ ฉินเฟิงกล่าวเสียงเย็นชา แต่ถ้าพวกคุณไม่ยอมออกไป งานวิจัยพวกนี้ผมเกรงว่าคงไม่สามารถนำมันออกมาได้ตลอดชีวิต เพราะหลังจากนี้มิติทับซ้อนจะไม่เปิดง่ายเหมือนช่วงแรกอีกแล้ว นักวิจัยหลายคนมองหน้ากันและเริ่มคิดว่าที่ฉินเฟิงพูดมันก็พอมีเหตุผลอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ไม่ใช่แค่เป็นคนประเภท IQ สูงเท่านั้น แต่ยัง EQ ต่ำ คนหนุ่มในกลุ่มเอ่ยออกมาว่า ในเมื่อคุณเข้ามาได้ ฉะนั้นก็น่าจะออกไปได้เหมือนกัน งานวิจัยของเรามีค่ามาก ถ้าด็อกเตอร์ แซดรู้เรื่องนี้เขาจะสนับสนุนพวกเราอย่างแน่นอน บังเกิดความคิดบางอย่างว่าผ่านเข้ามาในใจของฉินเฟิง ไม่รู้จริงๆว่าอีกฝ่ายกำลังค้นคว้าอะไร ยังไงก็ตามเห็นจากท่าทีตื่นเต้นของคนเหล่านี้ ที่แม้แต่ความเป็นตายยังยอมโยนทิ้งไว้เบื้องหลัง แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีแน่ๆ เมื่อคิดได้แบบนี้ฉินเฟิงก็แซงทำเป็นหน้านิ่งกล่าวว่า ค่าใช้จ่ายในการเปิดช่องว่างมิติมีราคาสูงมาก ดังนั้นหลังจากวันพรุ่งนี้จะมีการจัดระเบียบอพยพผู้คนทั้งหมด ถ้าพวกคุณไม่ตามมาเพื่อทำการทดลองต่อไป อย่างน้อยก็ต้องยอมคายผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่ผมจะได้ใช้มันไปอธิบายกับด็อกเตอร์ แซดเดิมฉินเฟิงวางแผนจะเล่นลิ้นเปลืองวาจาเพื่อโน้มน้าวใจอีกฝ่าย แต่ไม่นึกเลยว่านักวิจัยเหล่านี้จะพยักหน้าและตกลงทันที คุณตามฉันมา ชายคนนั้นแทบรอไม่ให้ที่จะแนะนำผลงานแก่ฉินเฟิง นำเขาไปยังห้องทดลอง สิ่งที่ฉินเฟิงไม่รู้ก็คือนักวิจัยเหล่านี้ติดอยู่ที่นี่แค่วันเดียว ก็สามารถค้นพบข้อมูลอันน่าตกใจ แต่ไม่สามารถบอกต่อให้ใครได้ ฉะนั้นไม่ต้องกล่าวถึงว่าพวกเขาเสียใจแค่ไหน แต่ตอนนี้เมื่อมีผู้มาเยือน พวกเขาจึงกระตือรือร้นที่จะแบ่งปันผลงานของตัวเอง เพื่อให้อีกฝ่ายแสดงออกถึงท่าทียกย่องตน มองมาด้วยสายตาชื่นชม สำหรับพวกเขาแล้วการกระทำเช่นนี้ไม่ต่างจากเด็กที่กำลังได้รับเหรียญทอง แทบอดใจไม่ไหวที่จะแสดง ไม่นานห้องทดลองขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกเขา ตามพื้นมีเศษกระจกตกแตกประปราย แล้วก็ศพของสัตว์ร้ายเห็นได้ชัดว่าช่วงมิติทับซ้อนปรากฏขึ้น ร่างทดลองบางส่วนได้หลุดจากพันธนาการ แต่ไม่ช้าก็ถูกควบคุมได้อย่างรวดเร็วโดยเหล่านักวิจัย และณเวลานี้เหล่านักวิจัยพาฉินเฟิงมาเดินวนๆอยู่รอบๆกล่องหลายสิบใบ ฉินเฟิงเหลือบไปเห็นแมลงสาบขนาดเท่าอ่างล้างมือได้อย่างรวดเร็ว สีหน้าของเขาแปรเปลี่ยนกล่าวเสียงจม นี่นะหรอสิ่งที่พวกคุณกำลังวิจัย แมลงสาบพวกนี้ แท้จริงแล้วมันเหมือนกับฝูงแมลงสาบที่บุกโจมตีฉินเฟิงกับกวนฉานก่อนหน้านี้เลย หากพวกมันเกิดจากงานวิจัยของแซดแล้วปล่อยออกไปภายนอกเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์บางอย่าง ฉินเฟิงจะฆ่าพวกนักวิจัยให้หมดในลมหายใจเดียว และค่อยไปบอกแซดว่าคนพวกนี้ถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายหมดแล้ว นักวิจัยคนหนึ่งเห็นว่าฉินเฟิงสนใจก็เร่งอธิบาย ไม่ใช่หรอกแต่เจ้าสิ่งนี้น่าทึ่งมาก ถ้าพวกเราไม่อยู่ในมิตินี้คงไม่ทางศึกษาค้นคว้ามันได้ แมลงสาบตัวนี้เป็นแค่แมลงสาบธรรมดา แต่พวกเราเคยล่าลิงสัตว์ร้ายมาก่อน จากนั้นก็ให้เลือดและเนื้อของลิงแก่สิ่งมีชีวิตหลายชนิดเพื่อกินมัน และพบว่ามีผลการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่ง ชายคนนั้นชี้ไปทางขวดโหลหลายใบให้ฉินเฟิงดู และพบว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ นอกจากแมลงสาบแล้วยังมียุงแมลงเต่าทองและอื่นๆ สิ่งเล็กๆพวกนี้ภายใต้การชำระล้างของพลังงานที่เกิดจากรอยแยกมิติครั้งใหญ่ ส่งผลให้ส่วนหนึ่งกลายเป็นแมลงสัตว์ร้าย แต่บางส่วนก็ยังอยู่ในสภาพเดิมก่อนเกิดรอยแยกมิติเป็นแค่แมลงอ่อนแอ ตอนนี้นอกจากแมลงสาบตัวใหญ่แล้วยังมียุงขนาดประมาณครึ่งเมตร เพียงแค่มองไปยังรูปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวนี้ ก็สามารถบอกได้ว่าหากถูกมันดูดเลือด เกรงว่าคงแห้งไปทั้งร่าง ร่างของแมลงสาบมีขนาดใหญ่ขึ้น ความแข็งแกร่งก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เปลือกส่วนนอกสุดได้รับการเสริมความทนทาน เมื่อถูกกักขังอยู่ในมิตินี้ หากไม่มีอะไรผิดพลาดแมลงสาบทดลอง ตอนนี้น่าจะมีความแข็งแกร่งเทียบได้เลยกับเขี้ยวทารก ส่วนยุงตัวนี้ นี่คือแมลงเต่าทองพิษ